ก็สวัสดีดีอีกรอบนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือผมก็ได้ลงไป ไลฟ์สดตรงด่านควันดำนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าด่านนะครับหน้าด่านนิดนึงแต่ก็ไม่ถือว่าหน้าด่านควันดำเยอะ เป็นอุบัติเหตุนะครับรถ มอไซค์นะครับ ไม่รู้ว่ามาลักษณะยังไงนะครับว่าเขา ล้มลงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้าตรงนี้นะครับมันมีการตั้งด่านควันดำนะครับเป็นด่านควันดำนะครับ ไม่รู้ว่ามายังไงนะครับรถคู่กรณีก็ น่าจะเป็นแลนด์โรเวอร์นะครับ รถโรงพยาบาลกำลังมานะครับ ตอนนี้ด่านควันดำตรงที่ผมไลฟ์สดมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือตอนนี้คือเก็บกลวยแล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นหน้าด่านควันดำนะครับจากตรงนี้ไปก็ประมาณจากกลวยนะครับที่มองเห็นนะประมาณ100 กว่าเมตรนะครับประมาณ100 กว่าเมตรนะครับจากจุดตรงนี้นะครับ จากตรงที่เห็นกลวยนะครับณตอนนี้คือ การทำงานตอนนี้เป็นชุดที่ตั้งด่านควันดำนะครับเป็นบก.จรนะครับ ที่มาอำนวยความสะดวกให้พี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บนะครับตอนนี้เลิกตั้งด่านควันดำนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้นะครับอันนี้เราไม่รู้แต่รู้ที่แน่ๆก็คือเกิดอุบัติเหตุนะครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บก็เดินได้นะครับเดินได้ หน้าด่านนะครับหน้าด่านประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ ก่อนถึงซอย 5นะครับบาง เทียนทะเลซอย5นะครับพี่น้องครับ อันนี้เจ้าหน้าที่กำลังถ่ายพรบเพื่อจะไป ใช้สิทธิ์นะครับ คู่กรณีเป็นแลนด์โรเวอร์นะครับ ก็โชคดีนะครับ ที่ พี่น้องที่สัญจรที่ใช้รถใช้ถนนไม่เป็นไรนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับ แต่ก็ถึงมือเจ้าหน้าที่ พยาบาลแล้วนะครับ เป็นรถโรงพยาบาลสยามนะครับ เหตุตรงนี้ก็คือออกมันก่อนถึงหน้าด่านประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ ไม่รู้ว่าเขา ทำไมต้องชนกันนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้สอบถามผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับผู้ได้รับบาดเจ็บก็ ไปรถปฐมพยาบาลแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ จราจรกลางนะครับจะตั้งด่านอีกต่อไปไหมครับเพราะว่ามีอุบัติเหตุนะครับ ตรงหน้าด่านนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเก็บกลวยแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลพื้นที่ยังไม่มานะครับตอนนี้เป็นของด่านควันดำนะครับ กองกำกับการ5 บกจรนะครับ เขามาชนเหรอครับ
เขาแถเข้ามาหาหนู หนูอยู่เลนนี้ไง
อ๋อ
เออ
นี่รถอะไรชนกัน
รถ
คะ
ชนกับรถอะไรมอเตอร์ไซค์
มอไซค์กับ
เนี่ยค่ะกับคันหน้าค่ะ
คู่กรณีกับแลนด์โรเวอร์ครับ
อ๋อ
เขายังไงเขาหักมา
เหมือน เขาน่าจะแบบ เสียหลักหรือเปล่าหนูไม่รู้อ่ะ
เสีย อ๋อ
อืม
ก็เป็นอะไรไหมครับมี
คะ
ได้รับบาดเจ็บอะไรไหมไม่มีนะครับอ๋อก็โชคดีแล้วครับ
มาจากไหนไปจากไหนครับมาโดนตรงนี้
มาจากบางบอนจะกลับบ้านตรงเนี้ยค่ะ
พอดีก็เลยมาเจอตรงนี้อุบัติเหตุตรงนี้
ใช่
ลักษณะมันเป็นยังไงครับ
เหมือนเขาน่าจะแถเสียหลักหรือว่ายังไงเนี่ยค่ะ
รถเก๋งใช่ไหมฮะ
คะ
รถเก๋งใช่ไหมเสียหลัก
ไม่ค่ะคือหนูว่าขับใช่เหมือนเขาแถเข้ามาหาไง
เขาเบียดเข้ามา แล้วทีนี้เราก็วิ่งตามเลนของเรานี่เลนซ้าย
ใช่ค่ะ
ครับ
เลนเนี้ยเลนกลางเนี่ยค่ะ
เอาเลนกลางครับ ทีนี้อยู่ๆเขาเบียดเข้ามาเราก็เลยหักตกใจหักหลบ
หนูไม่ได้หักไม่มีหักหลบด้วย
อ๋อเขาเบียดเข้ามาเลย
ใช่
อ๋อแล้วแฟนเป็นผู้ขับขี่ใช่ไหมเนี่ย
หนูขี่เองค่ะ
อ๋อแล้วคนไหนเป็นผู้บาดเจ็บคนซ้อน
ไม่บาดเจ็บคือมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ๋อคุณเป็นคนขับ
มอเตอร์ไซค์เขาไปแล้วใช่หนูเป็นคน
คุณเป็นคนขับรถเก๋งเหรออ๋อผมนึกว่าคุณเป็นขับรถมอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ ไม่
อ๋อครับครับ อ๋อผู้บาดเจ็บคือมอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ
เขาไปแล้ว
อ๋อผมแหมผมก็นึกว่าเขาเป็นคน
ไปแล้ว
บอกให้มาก็ไม่มาไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตรงนู้น
ขับมอเตอร์ไซค์ทำไม ทำไม
ตอนมารถติดไหมครับตอนมารถติดไหม
ติดค่ะ ติดก่อนถึงด่าน
อ๋อก่อนถึงด่านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาคงหักหลบหรืออะไรประมาณนี้เนาะหรือ
ประมาณนั้นนะคะ
อันนี้เกี่ยวพันมา จากด่านนะครับเพราะว่าดูลักษณะไม่รู้ว่าเขาหักหลบเพราะว่า ตาม ตามที่ ผู้กรณีที่เฉี่ยวชนกันนะครับเขาก็บอกว่ามันก็รถติด เพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวพันกับด่านนะครับด่านตรวจนะครับ อันนี้ต้องรอโทรไปโรงพักหรือยังครับหรือเขาประสานงานหรือยัง
ยังไม่เห็นมีใครนี่เลยอะค่ะ
ตำรวจเขาว่าไงครับเมื่อกี้นี้ทำไมเขาหายไปหมด
เขาให้โทรหาประกัน
เหรอ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ตำรวจหายไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ตำรวจหายไปหมดนะครับเหลือ
เออส่วนหมวกคุณน้องเกียรติค่ะคนเดียว
แต่ผู้เสียหายนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้กรณีนะครับ นี่ครับการตั้งด่านนะครับมันดียังไงก็ท่านผู้ชมก็ไปพิจารณาดูนะครับว่ามันดียังไงนะครับ ผมก็ได้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเหมือนกระจกนะครับสะท้อนไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่าการตั้งด่านมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับแต่สิ่งที่เห็นนะครับมันก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ เดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวก็เข้าข่ายหมิ่นประมาทของท่านนะ เนาะ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องทางบ้านนะครับขอบคุณที่รับชมผมไลฟ์สดนะครับผมป้อมประนอมนะครับและพี่สุเทพนะครับถาวิชัยนะครับนักรบด่านเถื่อน
ครับ
สวัสดีครับ